ใกล้ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้ เข้าครัวกับ ufm จะชวนทุกคนมาทำเมนูสตรอเบอรี่เค้กบ็อกซ์ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลย แป้งเค้ก ufm ตราพัดโบกเป็นแป้งข้าวสาลีเนื้อละเอียดและนุ่ม เหมาะสำหรับทำเค้กทุกชนิดมีปริมาณโปรตีนต่ำ เริ่มแรกร่อนแป้งเค้ก ufm ตราพัดโบกและผงฟูเข้าด้วยกัน พักแป้งไว้ ผสมไข่แดง น้ำตาลทรายส่วนที่ 1 และเกลือเข้าด้วยกัน ตีผสมจนไข่เริ่มเปลี่ยนสีอ่อนลง เติมนมสด กลิ่นวานิลา และน้ำมันรำข้าวลงไป ผสมให้เข้ากัน ใส่ส่วนผสมของแป้งที่ร่อนไว้ลงไป คนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง จากนั้นพักไว้ นำไข่ขาวลงอ่างผสม ตีให้เป็นฟองหยาบ เติม cream of tartar ลงไป ตีต่อให้เข้ากัน ทยอยเติมน้ำตาลส่วนที่ 2 เป็น 3 ครั้ง ตีด้วยความเร็วสูงจนไข่ขาวตั้งยอดอ่อน แล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 1 นาที แบ่งส่วนผสมไข่ขาวลงในไข่แดงเป็น 3 ครั้ง ตะล่อมอย่างเบามือจนเข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วเทลงพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าอบด้วยไฟ 170 องศาประมาณ 25 นาทีหรือจนสุก ตีผสม ufm ผงวิปปิ้งครีม mix กับน้ำเย็นให้ตั้งยอด ufm ผงวิปครีม mix เป็นวิปปิ้งครีมผงชนิดหวาน ทำจากนมใช้งานง่าย เมื่อเค้กคลายร้อนแล้วตัดเค้กให้พอดีกับกล่องที่เตรียมไว้ ตกแต่งตามชอบ เมนูสตรอเบอรี่เค้กบ็อกซ์จากแป้งเค้ก ufm ตราพัดโบกพร้อมเสิร์ฟ